หนึ่งเก้าจุดศูนย์หนึ่ง หกเจ็ดเจ็ดเก้าจุดเก้าเจ็ด ศูนย์สามสี่
อ๋อสำรวจออกแบบเขื่อนกันตลิ่งครับ
อือฮึ
เขื่อนกันตลิ่งของคลองบางกรวยเนี่ย
ตลอดแนว
ตลอดแนวครับตั้งแต่ ประตูน้ำวัดชะลอนะไปถึงประตู ประตูน้ำใหม่ที่วัดข้างข่าวครับ
อืมระยะทาง
เท่าไหร่นะประมาณสามกิโลครึ่งครับ
สามกิโลให้งบจากไหน
มันเป็นงานของ น่าจะเป็นงบใหญ่อะงบของกลางส่วนกลางเพราะว่ามันเป็นงานป้องกันน้ำท่วมของจังหวัดเลย
มีแผนออกมาเรียบร้อย
อ่ามีแผนมาแล้วมีแผนมาหมดแล้วครับ
อืม แต่ดำเนินการสร้างเมื่อไหร่
เราจะสร้าง โอ้อันนี้ต้อง มันต้องอีกหลายขั้นตอนนะครับมันต้องประชาพิจารณ์ต้องอะไรชาวบ้านอีกว่าเขาจะ เห็นยังไงชาวบ้านจะเอาหยุดแบบไหนมันต้องมีหลายขั้นตอนครับ
อืม ขนาดของสันเขื่อน
มาตรฐานกรมอะครับน่าจะสันเขื่อนหกสิบอะ
โอเคครับ
อย่างน้อยครับอาจจะมีทางเดินให้อะไรครับ ก็ยังอยู่ในโครงการอยู่ครับ น่าจะทำแหละแต่เขาว่าเขาเลือกแล้วต้องทำ
โอเคครับ
ตรงเนี้ยครับครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
ขอลุงก่อนขอลุง